เดี๋ยวเนี้ย
อ่า วันนี้มามี topic ในเรื่องของ
ของ
Cê é louco, meu Deus.
ชีวิตจริงไม่เหมือนในจินตนาการ
เออ มันเป็นยังไงเฮีย
มันไม่ใช่แค่เหมือนไม่เหมือนในจินตนาการหรอก ชีวิตจริงไม่เหมือนการ์ตูนดิสนีย์ เออ
อาแสดงว่าการ์ตูนดิสนีย์คือจินตนาการ
มันมีไหมนางเงือกแล้วขึ้นมาเป็นขา มันมีไหมที่โดนอาบยาพิษแล้วจูมพิษแล้วจะฟื้น ตายไปแล้วฟื้น
ไม่ กูว่าตายคู่
<laughs>
กูว่าตายคู่
ฉันก็หมายถึงว่าชีวิตจริงมันไม่ได้เหมือนกับในการ์ตูน หรือไม่เหมือนกันในนิยาย หรือว่าไม่เหมือนกับจินตนาการ หรือว่ามันไม่เหมือนกับหนัง
เออ
ด้วยความที่วันนี้เราได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าความรักไม่เหมือนกับการ์ตูนดิสนีย์
เออ อ๋อ
อีการ์ตูนดิสนีย์มันหลอกพวกเราว่าทุกอย่างจะ perfect มีที่ไหนแค่รองเท้าหลุดแล้วจะรักกันได้ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่านอนกรนหรือเปล่า
กลิ่นตัวเป็นไง
ก็ไม่รู้
กลิ่นปากเป็นไง
ก็ไม่เห็น
เออ
เขาก็เลยบอกว่าในการ์ตูนน่ะมันหลอกเรา ก็เลยทำให้ฉันน่ะมานึกคิดว่าเออ topic นี้น่าสนใจจังเลย
อืม
เพราะว่าคนในปัจจุบันน่ะรักกันง่ายมาก รักกันได้แค่ปลายนิ้ว
อืม รักกันได้แค่เพราะว่าเห็นแค่รูป
เห็นแค่รูป
เห็นแค่กายหยาบ
แต่ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่
Successful
successful ในเรื่องของ
ความรัก
ผ่านการปัดนิ้วและเป็นความรักที่ดีมาก แล้วฉันไม่ได้เห็นแค่คนเดียวนะ ฉันเห็นหลายคนเลย
และเห็นหลายคู่
คือได้ดีก็โชคดี
ถ้าได้ ก็
ตัวใครตัวมัน คนเราอ่ะมักจะดูการ์ตูน ดูหนัง ดูอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันกลายไปว่ามันเหมือน fix mindset เลยอะที่แบบว่าความรักฉันจะต้องเป็นแบบนี้แน่เลย
อืม
การทำงานฉันจะต้องเป็นแบบในหนังแน่เลย มันจะต้องแบบขรุขระก่อน
โลกสวย
มันต้องมีปัญหาก่อน แล้วค่อยเจอทางแก้ปัญหา บางคนเขาก็แก้ปัญหาไม่ได้เลยนะสักทาง
ทางชีวิต
ทั้งชีวิต ฉันเลยบอกว่าการใช้ชีวิตของคนจริงๆอะเราไปอิงกับสิ่งที่เราเห็น เราไปอิงกับสิ่งที่เราไปรับชมในทีวี เราไปอิงกับสิ่งที่ใครคนนึงอยากให้เรารู้สึก
อืม
เออ มันก็เลยทำให้ใจอะเป็นทุกข์
เพราะเรามีความคาดหวังอยากให้เรา หรือชีวิตของเราเป็นในแบบจินตนาการนั่นแหละ
มันเป็นทุกข์นะ
เป็นทุกข์
เอาในเรื่องความรักแล้วกัน
อา
การ์ตูนดิสนีย์ทุก pattern เหมือนกันไหม
เป๊ะอะ
pattern เดิม เป็นเหมือนใครสักคนหนึ่งอยู่ๆซินเดอเรลล่าก็เป็นเหมือนคนใช้อะอยู่ในบ้านที่พ่อแต่งงานใหม่
อืม ร้าย
คนละแม่คนละพ่อใจร้ายแล้วก็มารังแกฉัน ฉันต้องต้องโดนถูกกระทำก่อน
อืม เป็นแบบผู้สาวตัวน้อย
เออ แล้วก็จะมีเกิด accident อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ได้เจอกับพระเอก
อืม
เจ้าได้เจอกับเจ้าชาย จะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มีตัวร้าย
เออ
มีแม่มด
มีตัวช่วยด้วย
อาจจะมีคนช่วย มีหนูช่วย <laughs> คนแคร์ช่ว่
เออมีคอยซัปพอร์ตใช
ยใช่ไหมเออ
เออ
แล้วก็ค่อยลงเอย
ด้วย ด้วย
แต่งงานกับเจ้าชายเลย ยังไม่ได้ทันพูดคุยอะไรกันเลย
ยังไม่ทันได้ปฏิสัมพันธ์ หรือ featuring ในคำพูดเลย featuring ในคำพูดไง อ้าว พูดไปพูดกลับ
จริง
เออ
แค่ได้ยินเสียงของ mermaid ก็ตกหลุมรักแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร แค่ร้องเพลง ฉันก็ได้ผัวแล้ว
It's the motherfucking.
<chuckles> มันก็เลยทำให้คนเราอะติดภาพนั้น มีจินตนาการว่าวันหนึ่งฉันจะเจอผู้ชายที่ perfect หรือว่าเจอชีวิตที่ใช่ วันหนึ่งฉันจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้ฉันแบบกลายเป็น Princess เลยอะเออ
แต่ขอแก้ข่าวก่อนนะ เฮียเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบน love หรือแบบ lover Disney มาก ๆ
อืม
แต่วันนี้ที่ออกมาพูดไม่ได้ออกมาพูดเพื่อบัฟหรือออกมาพูดเพื่อแบบโจมตีนะแต่เป็นสิ่งหนึ่งที่เฮียเห็นมองต่างด้วย
เออ และฉันเนี่ยก็เชื่อมาตลอด เพราะว่าตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยนะ ฉันก็อยู่กับการ์ตูนดิสนีย์เรื่องแรกคือ Aladdin แล้วแม่ก็ซื้อวิดีโอนะ
Aladdin ดูไปกี่รอบ?
โอ้โฮ ดูจนเทปยานอะ ถามแม่เลย เพราะว่าแม่มีตังค์ซื้อให้แบบมันแพงมากเนาะ เชื่อไหมว่าฉันเคยเป็นคนหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่า ฉันผิดหวังมากกับการที่อยู่ในโลกความเป็นจริงแล้วมันแบบ
อืม
มันไม่เห็นเหมือนใน ในหนังที่เคยดูมาเลยว่ะ หรือว่าแบบหนังฝรั่งแบบ Notting Hill ที่แบบ
อืม
เออ love แบบ
love แบบ คนทั่วไปกับดาราจะมาแบบ
เออ
ป๊ะกันได้ยังไง
เออ เพราะว่าแค่กาแฟหกใส่เสื้อ
แล้วที่ร้านหนังสือ แล้วคุณก็ไปเปลี่ยน เอ่อ เสื้อที่ห้องฉันมึงที่ห้องน้ำก็ได้ไหม?
เสื้อผ้าดูแบบ <chuckles> แต่ฉัน love เรื่องนี้ <chuckles> คือสิ่งที่ฉันรู้สึกว่า
เออ
อืม โอเคนะ ฉันกลับมาอยู่ในชีวิตจริงแล้วกัน ชีวิตจริงอะ วันเนี้ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เราจะเจออีกกี่ปัญหา ในหนังจะมีแค่ หนึ่ง ปัญหาใช่ไหม หรือ สอง ปัญหาแต่วันนี้ฉันอาจจะเจอเป็น
หรือไม่ก็ สาม
สิบ ปัญหาเลยก็ได้ เพราะที่ผ่านมาฉันก็เจอมาตลอดเลยนะ
ใช่ หนึ่งวันพันเหตุการณ์ไงแล้วหลาย
เออ
ๆ เรื่องที่ผ่านมามันก็เลยหล่อหลอมให้เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีโลกความคิดหรือมุมมองกับการใช้ชีวิตแบบนั้น
เธอรู้ไหมว่าฉันเคยทะเลาะกับแฟนเก่าเรื่องที่แฟนเก่าฉันไม่เหมือนพระเอกในซีรีส์ ฉันรู้สึกว่าพระเอกในซีรีส์อะทำไมอ่อนโยนจังเลย
อ๋อ
แล้วทำไม ทำไมเขาถึงไม่อ่อนโยนเหมือนอีซีรีส์คนนี้ สิ่งที่เป็นรสนิยมส่วนตัวในการชอบอะ
แล้วทำยังไงต่อ?
เออ ฉันก็ทะเลาะกับเขาเลย ตีเลยว่า ทำไมเธอถึงแบบไม่อ่อนโยนล่ะ ทำไมเธอถึงแบบว่าไม่อย่างงี้ ๆ ๆ ฉัน แต่มันนานมากแล้วนะเออ
อืม
นั่นมันคือสิ่งที่คนอยากให้เราเห็น เออ แหละว่าชีวิตจริงของเรามันไม่สามารถที่จะเป็นแบบนั้นได้ ก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ก็ค่อย ๆ เรียนรู้กับปัจจุบัน
ว เราอะจะมีมุมมองแบบนี้ได้ มันต้องผ่านชีวิตมาในระดับหนึ่ง
อืม
มันจะต้องผ่านประสบการณ์หลาย ๆ เรื่องมา เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดไว้ หรือเราดูมา หรือเห็นภาพมา
อืม
เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง แต่มัน
อืม
พอมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง เราได้ประสบการณ์ใหม่ไป
อืม เมื่อคืนฉันได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนคนหนึ่ง ใช่ไหม แล้วเขาก็โทรมาปรึกษาเรื่องความรัก
ยังไง?
แปลกไหม มีแต่คนโทรมาหาฉันเรื่องความรัก
แต่ความรักของเรา work แต่มันไม่ได้แบบราบรื่นขนาดนั้น
อืม ด้วยคำถามที่ว่า คือเพื่อนฉันคนเนี้ย การคบทางไกลแล้วกันกับผู้ชายคนนี้ แต่ยังไม่ได้คบกันนะ พอเขาเจอกัน มันก็มีการกระทำบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่ที่ ไม่ได้ถูกใจเพื่อนฉันคนนี้เขาเป็นอย่างงี้
อืม
ๆ ๆ นะ เราแบบไม่โอเค แล้วเราก็ถามเขาว่า "อ้าว แล้วไม่โอเค แล้วทำยังไง?" เพื่อนฉันก็เลยบอกว่า "ก็ไม่โอเค แต่ก็ทำเป็นแบบก็ติดตลกไป" อะไรประมาณเนี้ย ฉันก็บอก "เออ แต่เธอไม่ได้โอเคจริง ๆ ใช่ไหม ในความสัมพันธ์แบบเนี้ย" "ใช่ ฉันไม่ได้โอเคเลย" "เออ งั้นเธอก็เลือกที่จะสื่อสาร แต่สิ่งที่เขาอะคุยกับเธออะ มันอาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาก็ได้นะ แต่มันแค่ไม่ปกติสำหรับเธอ และไม่ได้ปกติก ไม่ได้ปกติสำหรับฉัน แต่มันอาจจะปกติสำหรับ
สำหรับคนนั้น
สำหรับเขาและคนที่เขาเคยผ่าน เคยคบกันมาแต่ถ้าเธอคิดว่าเธออยากจะอยู่กับผู้ชายคนนี้
อืม
เธอก็เลือกที่จะสื่อสาร ถ้าสื่อสารแล้วมันยังปรับตัวไม่ได้
อืม
ก็แค่เปลี่ยนใหม่
อืม
อย่าไปเสียดาย
อืม
ฉันก็เลยถามว่า ที่เธอยังคุยอยู่เนี่ย เพราะว่าเธอเสียดายใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่า ใช่ เพราะว่าเขาอะตรงสเปกฉันหลายอย่างเลย ถ้าแค่เสียดายแต่เธอไม่มีความสุขอะ ถึงเขาจะตรงสเปกกับเธอขนาดไหนก็ตามนะ แต่มันไม่ใช่อะ มันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง
สเปกอาจจะกินได้นะ แต่กินได้ไม่นาน
แต่อย่างน้อยได้กิน <laughs> ก็ปล่อยเขาผ่านไป
<laughs>
เขาก็แค่เข้ามาเพื่อให้ได้เรามาเรียนรู้กัน
อือ ๆ
แล้วก็ออกไป จริง ๆ แล้วอะ ไอ้ ส ที่เธอ list มาว่าแบบสเปกเธอมันมีอะไรบ้างอะ แล้วเธอมีความสุขไหม บางอย่างที่เราจินตนาการมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับในชีวิตจริงก็ได้
อืม เราต้องเป็นคนช่างเลือกค่ะ คือถ้าวันเนี้ยเราไม่เลือก ชีวิตก็จะเลือกเราแทน เลือกเล่นอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเราแทนอะ
อืม
เพราะเราไม่ยอมเลือกไง แต่ถ้าวันนี้เรายอมที่จะเลือกให้ตัวเองได้ในแบบที่ตัวเองอยากได้อะ
อืม อืม
ชีวิตมันก็จะไม่ ไม่สามารถ control เราได้
อืม
เพิ่ง get เลยนะว่า การที่เราเป็น เป็นผู้เลือก
อืม
มันจะมีอำนาจในด้านของทุก ๆ เรื่อง แต่พอวันนี้ถ้าเราเป็นตัวเลือก
อืม
มันกลับกลายเป็นว่าเราไม่สามารถ control อะไรได้เลย เลือกเสร็จปุ๊บต้องชัดเจนเพราะถ้าเลือกเสร็จปุ๊บแล้วไม่ชัดเจน
อืม
มันก็คาราคาซังนะ แต่อยากจะแชร์ประสบการณ์ว่าที่ผ่านมาอะ
เออ
เรื่องราวของแต่ละคน หรือว่าแบบเรื่อง เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของจินตนาการเนาะ
อืม
อย่ายึดติดกับมันมาก
อืม
ดูไว้เป็นอรรถรสของชีวิตได้
อืม
แต่พอเราเจอเรื่องจริงอะ อย่าเอาจินตนาการมาสวมกับชีวิตจริงของเรา
อืม
แล้วมันจะยึดแบบยึดกันมาก
กว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้วนะคะ
ใช่
เป็น topic ที่สนุกดีนะ อยากจะฝากไว้ให้คิดแล้วกัน
เนาะ วันไหน
วันไหนอุ๊ย
ไม่ใช่วันทอง
<chuckles>
Be.